สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะคะ หลังจากได้ดูคลิปแรกของเกมนี้กันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากลัวมากหรือน่ากลัวน้อยยังไง คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรื่องราวก็ จะเป็นวันถัดไปนะคะของนางเอกของเราที่ ได้เข้าไปพักอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ
เอ่อ คุณแม่คะ เมื่อวานนะคะ คือ คุณลุงเขาทำอะไรในห้องเป็นท่ายากค่ะ เหมือนหนูจะเห็นจริงๆนะคะว่าเขาทำอะไรบัดสีบัดเถลิงแบบนั้นนะคะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี แต่ว่าหนูว่าถ้าต้องอยู่กับคุณลุงคุณป้าที่นั่นมันจะไม่ค่อยดี ตอนนี้หนูเช็คไม่ค่อยอยากที่จะอยู่ที่นั่นแล้วอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของเด็กผู้หญิงแปลกๆที่หนูเห็นด้วย ไม่รู้ว่า เธอ เธอเป็นใครกันกันแน่อะค่ะ ก็ ก็ ดูดูเหมือนว่าหนู หนูจะพอจะ เข้าใจแล้วอะค่ะว่า เอ่อ เธอ เห็นฉันเหรอ เธอเห็น เห็นฉันเหรอ เห็นฉันหรือเปล่า ฉันอยู่กับลุงของฉันในตู้โทรศัพท์นี้ เอ๊ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างในตู้โทรศัพท์ ฉันรู้สึก รู้สึกอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ฉันว่าฉันกลับไปที่บ้านของคุณป้าจะดีกว่า ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์นั่งรถไปที่อื่นด้วยสิ แย่จริง ใบประกาศที่ปิดตามกำแพงนี่ก็แปลกๆอยู่นะ ตอนเนี้ย ฉันก็มาผ่านร้านขายทีวี เอ๊ะนั่นอะไรในร้านเนี่ย เหมือนจะมีเด็กสาวหรืออะไรอยู่บนตู้ทีวีด้วยนะ แปลกจังเลยร้านเนี้ย เอ๊ะ ร้านไอศครีมทำไมวันนี้ เขาทำไอศครีมรูปหัวคนล่ะ มัน มัน มันแปลกไปหน่อยหรือเปล่า แล้ว ทำไมตู้ไปรษณีย์มันดูเก่าเหมือน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองไงงั้นเลย เหมือนกับว่าที่นี่เคยโดนระเบิดมาก่อนงั้น เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 สาสารศาลเจ้าทำไม เหมือนจะมีอะไรแต่ฉันก็ต้องสตรองไว้ก่อน ฉันกลับกลับเข้าบ้านดีกว่า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ตอนเนี้ยนะแม่เธอนะเขาบอกว่าเธออยู่ที่นี่กับฉันนะไม่ต้องห่วงหรอกนะรีบเข้ามาเถอะหลาน วันนี้ป้าก็ทำแกงกะหรี่อีกแล้วเหรอ ป้าเนี่ยรู้ว่าแม่ของฉันน่ะชอบกินแกงกะหรี่ ก็เลยทำให้ฉันหรือไงนะ นี่เป็นป้าฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ตุ๊กตาญี่ปุ่นที่วางไว้บนตู้วันนี้ดู ดูมีเหมือนเส้นผมอะไรอยู่ด้วยอะ ทำไม นี่ป้าไม่ทำความสะอาดนี่ป้าผมร่วงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ ตายจริง คุณป้ายืนทำอะไรตรงบันไดคะ
แม่ของเธอน่ะนะเขามาที่นี่เมื่อนานมาแล้วนะ ตอนเด็กๆอะแม่เธอเขาก็เคยมาที่นี่เหมือนกันน่ะนะ แม่ของเธอนะเขาก็เคยชอบในที่แห่งนี้นี้และแล้วเขาก็จะเห็นอะไรบางอย่างด้วย
หนูว่าหนูก็คงเห็นแบบแบบที่แม่เห็นอยู่ตอนนี้อะค่ะ คือคือตอนนี้ก็เริ่มจะดูแล้วค่ะ
บ้านหลังนี้นะมันก็มีอะไรแปลกๆที่บางทีคนที่เข้ามาอาศัยก็จะเห็นน่ะนะ
หนูว่าคุณลุงเขาเล่นเล่นท่ายากกว่ากว่าเดิมอีกนะคะคุณป้าวันนี้ หนูว่าหนู หนูว่ามันค่อนข้างจะรับไม่ไหวแล้วอะค่ะ
เห็นอะไรเนี่ยก็ทำเป็นเมินๆไปเถอะร้านไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอก มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกระจกเงานั่นแหละที่มันทำอะไรเราก็ไม่ได้หรอกนะ
แน่ใจเหรอคะว่าทำอะไรหนูไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เธอเห็นฉันหรือเปล่า ฉันว่าฉันเหมือนจะเห็นและได้กลิ่นและได้ยินอะไรบางอย่าง แล้วก็เห็นเงาอะไรบางอย่างปรากฏขึ้น บนกำแพงและมีลูกตาโผล่อยู่ในกระจก ฉันว่านี่ฉันไม่ได้หลอนไปเองคนเดียวแล้วแหละ มีคนอื่นหรือสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คนแอบแฝงอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆ ฉันจะบอกคุณป้ายังไงตาตายตายฉันจะบอกคุณป้ายังไงดี เหมือนจะมีอะไรร่วงผ่านฉันไปอะใครก็ได้ ใครก็ได้ ช่วยฉันที คุณป้าคะหนูว่าหนูเห็นนะคะ หนูว่าหนูเห็นจริงๆนะคะคุณป้าคืออย่างนี้บ้านหลังนี้หนูว่ามีผีแล้วล่ะค่ะ หนูว่าคุณป้าก็ เดี๋ยวนะคะ
เห็นอะไรเหรอจ๊ะหนูเห็นอะไรเหรอจ๊ะ
ตายแล้ว นี่ฉันอยู่ในบ้านที่มีผี ทุกคน ทุกคนเป็นใช่คนหรือเปล่าเนี่ย วันต่อไป โอ้ยไม่ไหวแล้วนะคะ คนพากย์อะค่ะ จะไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ มาดูอีกวันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อนะคะ เกมนี้หลอนมากเลยค่ะ ใครดูดึกก็ระวังด้วยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณแม่คะ คุณแม่คะ ตู้โทรศัพท์มันพังแล้วค่ะ หนูว่าหนูอ่ะ คือหนูอยากจะกลับไปบ้านที่ไม่ใช่บ้านหลังนั้นนะคะ หนูอยากจะเจอแม่ตอนนี้ค่ะ แม่พอจะพาหนูกลับไปได้ไหมคะ คือถ้าแม่มาที่นี่เมื่อไหร่ก็บอกหนูด้วยนะคะ คือหนูว่าหนูได้เห็นอะไรในบ้านหลังนั้นแล้วจริงๆอะค่ะ แต่ แต่ แต่ตอนนี้หนูก็ไม่มีที่จะกลับ ถ้าคุณแม่ไม่มารับ หนูไม่มีเงินเหลือแล้ว เฮ้ย ทำยังไงดีนะ ฉันต้องกลับไปที่นั่นอีกแล้วสินะ บ้านหลังเดิม วันนี้ท้องฟ้าก็แปรปรวนเหมือนจะมีพายุเข้าที่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย รอบข้างฉันมันแปลกเกินไปหรือเปล่า สิ่งของก็เหมือนจะเปื้อนคราบบางอย่างที่เป็นสีแดง แถมยังมีอะไรบางอย่างอยู่ในสิ่งของข้างทาง ที่เหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้เคยอยู่ในยุคสงครามมาก่อน หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่เคยมีคนหมู่มากได้ตายในเมืองนี้ เงาบางอย่าง และร้านค้าที่ฉันเดินผ่านมันก็ดูเก่า และก็โทรมกว่าเดิม หลายสิบเท่า นั่นอะไรอ่ะ มือนั่นมันคือรูปปั้นเหรอ และเงาที่ผ่านฉันไปในร้านค้านั้นก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม โอ้ยนี่อะไรกันเนี่ย ฉันเหมือนจะเห็นศพหลายสิ่งข้างทางเลยนะ แต่เหมือนว่ามีหัวอะไรอยู่ในศาลเจ้า นี่ฉันประสาทหลอนหรือเปล่าเนี่ย นี่มันงานใครมาจัดงานวันฮาโลวีน วันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่หรอ หรือว่าหมู่บ้านมีงานอะไร ฉันถามคุณป้าให้รู้เรื่องเลยดีกว่า
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ วันนี้ก็คงจะเหนื่อยมาก อย่างนั้นก็มาพักในบ้านก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะมีใครเดินตามคุณป้าเข้าไปด้วย ฉัน ฉัน ฉันคงไม่มีทางเลือก ฉันก็ต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้อีกครั้งสินะ แต่มันแปลกมากเลยวันนี้ นี่คุณป้าจะตกแต่งบ้านสไตล์ไหนคะ หนูว่ามัน มันติสเกินไปนะคะ มันดูแปลกๆอะค่ะวันนี้ มีเส้นผมแล้วก็เหมือนจะมีบางอย่างในห้องอะค่ะ นี่คุณป้าจัดปาร์ตี้ตอนกลางวันหรือเปล่าคะ ทำไมมีฝุ่นควันสีสันสีแดงอยู่ข้างหลังด้วยอะคะ นั่น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตายละ แต่เธอเห็นฉันเหรอ เธอมองเห็นฉันหรือเปล่า เธอสามารถจะเห็นฉันได้ใช่ไหมจ๊ะ พี่สาว พี่สาวเห็นฉันหรือเปล่า ฉันว่าฉันได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ย เรียกหาฉันอยู่แต่ฉันทำเป็นไม่ได้ยินจะดีกว่านะ ตอนเนี้ยบรรยากาศในบ้านมันก็เริ่มแปลกขึ้นทุกทีละ ฉันว่าป้าอาร์ตเกินไปแล้วนะที่เอามือมาแปะเต็มผนังแบบนี้เนี่ย
หลานรักจ้า หลานรักของป้า ช่วยป้าด้วย ตอนนี้นะป้าเนี่ยนะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะจ๊ะหลาน ลาก่อนนะจ๊ะ ลาก่อนนะจ๊ะหลาน
นี่อะไรนะคุณป้าคะ คุณป้าโดนอะไรดึงเข้าไปหลังประตูอะ นี่เล่นอะไรกับคุณลุงหรือเปล่าอะ เดี๋ยวนะ เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน เป็นลูกสาวของคุณป้าหรือเปล่าที่ใส่ชุดนักเรียนน่ะ ฉันไม่กล้าจะทักทาย ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง ผู้หญิงคนนั้นเดินตามฉันอยู่ บางทีที่เธอแอบมองฉันอยู่เนี่ย อย่าบอกนะว่าเธอน่ะ แอบชอบฉัน เดี๋ยวนะ มีอะไรบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาหาตัวฉัน อะไรบางอย่างที่มัน เรียกฉัน อยากจะกลืนกินฉันไปทั้งตัว ไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน ฉันว่าฉันไม่รอดแล้วแหละ ตอนเนี้ย ฉันรู้สึกได้เลยว่าฉันไม่รอดแน่ๆเลย ไม่นะ มันจะมีก่อน ฉันว่า ฉันว่าฉันเห็น ฉันว่าฉันเห็นแล้วแหละ ฉันว่าถ้าฉันไม่เห็นฉันก็บ้าแล้วแหละนะ ขนาดนั้นน่ะ สักขนาดนั้นน่ะ เอาล่ะ ฉันคง ฉันคงแกล้งทำเป็นไม่เห็นอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขาจ้องมองฉันด้วยสายตาที่ อยากจะกลืนกินฉันไปทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น ตลกไม่ออกแล้วอะนะ ฉันว่า ฉันว่ามัน ฉันว่า ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะ เอาใบหน้าของหล่อนมาให้ฉันเห็นความสวยงาม
เธอเห็นฉันใช่ไหมล่ะ เธอมองเห็นฉันก็บอกมาไม่ต้องไกล เธอมองเห็นฉันใช่ไหม
ฉันเห็นก็ได้จ้ะ นี่เธอ เธอเป็นใครกันน่ะ นี่นี่ เธอ เธอเป็นอะไรกับคุณป้าหรือเปล่า เธอ แต่คุณป้าเขาไปไหนล่ะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ เอ๊ะ
เธอมองเห็นฉันตอนนี้ก็คงจะสายเกินไปแล้ว ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้หรอกนะ และเธอจะต้องอยู่กับเราที่นี่ตลอดไป
ไม่นะ อย่าเพิ่งสิ เธอจะเข้ามาจู่โจมแบบนี้ แล้วก็เอาฉันไปจากที่นี่ไม่ได้นะ
ฉันบอกแล้วว่าคนที่มองเห็นฉัน คนที่มองเห็นฉัน ก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะจ๊ะ เพราะว่าฉันอาจจะไปหาเธอ เธอมองเห็นฉันใช่ไหมล่ะจ๊ะ เธอมองเห็นฉันสินะ เธอมองเห็นฉันสินะ
โอ๊ยตายแล้วค่ะ เป็นเกมที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ พากย์ไปคือขนลุกไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้วค่ะตอนเล่น มีใครตกใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ ก็ถ้าใครชอบเกมนี้สนุกสนานกันไปกับฉากต่างๆที่ค่อนข้างจะทำได้ดีและน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ ฝากคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ได้นะคะ ถ้าชอบก็ไว้จะมาเล่นเกมแนวนี้ให้ดูกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ